สวัสดีครับ สวัสดีอ่าทุกคนทุกท่านครับผมผมแล้วเสี่ยเกอร์ดัมซิ่งครับ คลิปนี้มาดูกัน อยู่ดีเมื่อวานไฟตกครับ วันนี้ติดแล้วฮะ ดูกันว่าดับยังไง นี่ก็คือไฟติดอยู่นะฮะ นี่ฮะ ดับไปเนี่ย ดับปุ๊บก็มืดเลยนะฮะ นี่แล้วก็ เปิดเดี๋ยว ขอไฟฉายหน่อยมืดมันไม่เห็น นี่ฮะดูนี่นะฮะ ดึงขึ้นครับมันก็ติดแล้วนะฮะ นี่ครับ ตกใจหมดเลยครับตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ นะครับนี่ติดแล้วครับ อุ้ยเงียบปัก นะฮะ รีวิวบ้านให้ทุกคนดูเลยครับไหนๆก็นี่เลยฮะอุ้ยเหี้ย คำหยาบนะครับนี่ห้อง ห้องถึงก็อย่างนี้อยู่เลยนะฮะ ห้องน้ำ นี่ฮะ ข้างนอกครับ นี่ครับข้างนอกนี่ไฟ ไฟติดแล้วนะฮะ นี่ห้องน้ำครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็ห้องผมห้องนึง นี่เอาของไว้อะไรแค่นี้อันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ นะครับ ปิดแล้วนะฮะนี่ นี่ก็ผ้าม่านนะครับ นี่อีกผ้าม่านอันนึงนี่ก็กระจกครับ เปิดได้ อยู่ข้างนอกเลยเห็นบ้านหลังนู้นเลยนะฮะ ปิด นะครับ ทุกคน ติดไฟติดได้นะครับมีเป็นห่วงนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ